ทุกคนและแล้ววันนี้ก็มาถึง คืออองนะคะทุกคนเพิ่งไป ยื่นใบลาออกมานะคะ จากที่ทำงาน ที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ถ้านับเป็นเดือนนี้นะ ที่อองไปลาออกอะอองก็ทำงานเป็นเดือนที่ เก้าแล้วนะคะ ก็ คือหัวนงหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเอ้ย สงสัยว่าเออลาออกทำไมนู่นนี่นั่นนะคะ ก็แบบนางก็แบบอืม ก็แบบนางก็ไม่ค่อยอยากให้ออกอะทุกคน ถ้าพูดตามความเป็นจริงนะนางก็แบบว่าเออไม่อยากให้ออกอะไรเงี้ย แต่ ก็ถ้าอองตัดสินใจแล้วอะไรเงี้ย ก็คงต้องแบบ อย่างนั้นนะคะ แล้วอองอะผ่านโปรแล้วนะคะ ผ่านโปรการทำงานแล้ว โปรอะค่ะทุกคนก็จะมีทดลองงานหกเดือนนะคะ แต่เนี่ยอองทำมาเดือนที่เก้า แปดจะเก้าแล้ว แล้วซึ่งมันผ่านโปรไปแล้ว ออง อองก็เลยต้องยื่นเกาะออกก่อนสามเดือนนะคะ อองยื่นวันนี้แต่อองก็ต้องทำงานไปอีกสามเดือนนะคะ อองถึงจะออกได้ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ผ่านโปรหกเดือนนะคะ ก็คือแบบยื่นก่อนหนึ่งเดือน แล้วเขาก็จะหาคนอื่น แต่นี่เราผ่านโปรแล้วเนาะ ก็ต้องเป็นสามเดือนอะไรเงี้ย อืม ก็ไปยื่นใบลาออกมา ที่แรกของอองนะคะ ทุกคนที่อองทำ อองก็ทำงานครัวเหมือนกัน ทำงานครัวที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ อันนั้นน่ะ อองก็ ทำสองปีนิดๆนะคะ อองก็ยื่นใบลาออก แล้วก็มาสมัครที่นี่ ที่นี่อองทำเป็นในครัวเหมือนกันนะคะ แต่อองทำเป็นครัวทำอาหารสำหรับ บ้านพักคนชรา เป็นบ้านพักคนชรา แล้วก็อองทำกับ kommuna kommuna นี่ก็คือเหมือนคล้ายๆกับรัฐบาลของอำเภอของจังหวัดของอะไรประมาณนี้ทุกคนแบบถ้าแปลไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะ ก็ประมาณนี้แหละ แอบเศร้านิดนึงเนาะ คือแบบงานตรงนี้มันอองงานแรกของอองอะทุกคนอองทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ stilling ก็คือทำงาน คือเป็นงานประจำทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบ หยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย แต่ว่าที่เก่าของอองอะ เขาบอกว่ามันหยุดอาทิตย์หนึ่งหยุดสองวันอะไรเงี้ย แต่อองแทบจะไม่มีวันหยุดเลยทุกคน เอาจริง ที่เก่าของอองคืออองทำอองเป็นหัวหน้านะคะ เป็นหัวหน้า คือเป็นคนดูแลทั้งร้าน เป็นคน ดูแลทุกอย่าง ทำอาหาร ลูกน้อง ทุกอย่าง อองทำทุกอย่าง แล้วอองรู้สึกว่าแบบงานมันโอเคนะทุกคน อองก็ชอบที่นั่น แต่ว่า มันเหนื่อย มันเหนื่อยมาก คืออองแทบจะไม่มีวันหยุดเลยทุกคน คือนับวันหยุดได้เลยอะอาทิตย์หนึ่งอะได้หยุดก็คือแบบประมาณหนึ่งวันถึงสองวันอะไรเงี้ย สองวันนี่คือเยอะสุดแล้วนะ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดด้วยที่อองทำงาน อองต้องรีบเร่งนะคะ เพื่อที่จะทำงานให้ครบตามที่รัฐบาลกำหนด แล้วก็จะขอ วีซ่าถาวร แล้วก็ยื่นขอสัญชาติต่อทุกคนก็เลยแบบว่า ต้องตั้งใจทำแล้วก็หารายได้ให้ครบตามที่รัฐบาลกำหนดนะคะ ก็ พอ รายได้ครบตามที่รัฐบาลกำหนดแล้วอะไรเงี้ยแล้วอองก็ยื่นขอวีซ่าถาวรผ่านแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยอองก็เลยขอลาออกเพราะอองรู้สึกว่ามันหนักเกินไป มันเหนื่อยมากคือความรับผิดชอบเยอะแล้วก็ ไม่ค่อยมีวันหยุดแล้วอองก็ขับรถไปทุกวัน วันละหนึ่งชั่วโมงกว่านะคะเพราะว่าอยู่ไกลจากบ้านอองมากแล้วยิ่งช่วงหน้าหนาวหิมะตกอะไรเงี้ย มันก็ ลำบากนิดนึงอะเนาะแล้วอองก็เลยมาสมัครที่ใหม่แล้วที่ใหม่อะมันใกล้บ้านของอองมากอองขับรถไปประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะทุกคนก็ถึงแล้ว แล้วมันเป็นของรัฐบาลสวัสดิการดี คือมันมันมีอะไรที่ดีกว่าที่เดิมเยอะมากแต่อองยังไม่ขอลง detail นะคะเดี๋ยวอองจะทำคลิปแยก แบบ รีวิวชีวิตการทำงานของอองที่นอร์เวย์ทุกคน คือ มันมีอะไรหลายอย่างที่อองอาจจะพูดได้ไม่ได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอองจะทำคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อองมาบอกทุกคนว่าอองไปยื่นใบลาออกแล้วจากที่ใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวอองจะ มาเล่ารายละเอียดให้ทุกคนฟังว่าการทำงานของออง เป็นยังไงที่เก่าแล้วก็ที่ใหม่ แล้วก็ที่ต่อๆไปนะทุกคนแล้วสาเหตุอะไรทำไมอองถึง ยื่นใบลาออก เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง วันนี้นะคะทุกคนอองก็จะมาทำคลิปนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่อองทำไป หลังจากที่อองไปยื่นใบลาออกมานะคะ จากที่ทำงานนะคะอองก็จะมาเล่าประสบการณ์ทำงานของอองที่นอร์เวย์นะคะ ถึงอองจะทำงานไม่นานมากทำงานแค่สามปีนิดๆนะคะ ในนอร์เวย์อองก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้ทุกคนฟังว่าประสบการณ์ของอองเป็นยังไงคะแต่อองต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์ที่ทำงานที่นอร์เวย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าดราม่านะทุกคน ของอองและของคนอื่นก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ นี่อองก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของอองนะคะ อองทำงานที่นอร์เวย์มาสามปีนิดๆนะคะ แต่อองอาศัยอยู่ที่นอร์เวย์ห้าปีนะคะทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้ว่าการที่เราอยู่ที่นอร์เวย์นะคะ แล้วเราอยากได้พาสปอร์ต แล้วก็อยากได้วีซ่าถาวรนะคะ เราต้องทำงาน แล้วก็ จ่ายภาษีกำหนดนะคะว่าเราต้องทำงานได้เท่าไหนถึงจะสามารถขอวีซ่าถาวรได้ อยู่ที่นอร์เวย์มากี่ปีถึงจะสามารถขอพาสปอร์ตนอร์เวย์ได้นะคะทุกคน และตอนนี้นะคะทุกคนอองก็ ขอวีซ่าถาวรแล้ว แล้วอองก็ได้วีซ่าถาวรแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้อองทำงาน ที่แรกนะคะ ที่อองทำงานที่นอร์เวย์นะคะ ก็คือร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ ถ้าใครติดตามของอองคลิปของอองตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ก็จะรู้ว่าอองทำงานที่ไหนอะไรยังไงนะคะอองทำงานที่แรกที่อองทำงานที่นอร์เวย์นะคะ อองทำงานประมาณ สอง ปีนิดๆนะคะ ก่อนที่จะอองจะตัดสินใจลาออก ช่วงแรกๆที่อองเข้าไปนะคะ อองก็เป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วก็ผู้ช่วยกุ๊กนะคะ ช่วงแรกๆที่อองทำคืออองทำ ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อองทำแค่ประมาณ หกสิบ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือ คล้ายๆกับ ไม่ได้ทำงานทำเป็นพาร์ทไทม์นะคะ เมื่อไหร่ที่แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาต้องการคนเพิ่ม เขาก็จะโทรมา แล้วอองก็ต้องไปทำงานนะคะ อองต้อง พร้อมเสมอ พร้อมที่จะไปทำงานนะคะ อองก็ทำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณ ห้าหก เดือนนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะ อองก็ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็คือถ้าไม่จันทร์ถึงศุกร์ก็คือหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมคะ เราต้องทำงานห้าวัน แล้วก็ หลังจากที่อองได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่นานนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ อองก็ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้านะคะ ดูแลร้าน เป็นกุ๊กนะคะ แล้วก็รับงานทั้งหมดเอง จะมีลูกค้ามาคุยงาน รับงานจัดงานอะไรทุกอย่างนะคะ ก็จะต้องผ่านอองนะคะ นั่นแหละ อองก็ทำงานที่เก่านะคะ อองรู้สึกว่าอองชอบมาก ถือว่าอองโชคดีมากนะคะ ที่มาทำงานได้ไม่นาน แล้วก็ได้เป็นระดับหัวหน้านะคะ เงินเดือนก็ ถือว่าโอเคมากๆสำหรับงานบนบกนะคะ ทุกคน <laughs> ก็คืองานที่ไม่ต้องไปทำแบบ คือได้ทำงานแถว บนบก ที่นี่เขาจะเรียกบนบกนะคะ ก็คือที่นอร์เวย์อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันมีทำงานเรือทำงานน้ำมันนะคะ เรือน้ำมันก็จะเขาจะเรียกว่าทำงานทะเลนะคะ ส่วนอองก็คือทำงานบนบกนะคะ ทำงานบนพื้น <laughs> นั่นแหละ อองก็ได้เป็นหัวหน้านะคะ อองก็ชอบมากๆ ทำ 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 อองก็ทำ ทำ ทำ enjoy กับงานที่อองได้รับ แล้วก็ได้ทำมากๆนะคะทุกคน จนทำได้ก็เริ่มมีปัญหา มากมาย เริ่ม อองอาจจะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะแยะมากมายนะคะทุกคน ก็มีปัญหา พอเริ่มมีปัญหาเราก็แก้ปัญหา แต่ปัญหาบางอย่างอะที่เรา เอ่อบอกให้ เสนอไปให้เขาแก้ เขายังแก้ไม่ได้ ปัญหามันก็ยังแก้ยังไม่เสร็จ แล้วมันก็ เหมือนแบบเวลาวันนี้เป็นวันหยุดของเรา พอมีงานมาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่แจ้งล่วงหน้า เขาก็โทรมาให้เราไปทำงานอะไรเงี้ย พอหลายๆครั้งอะไรเงี้ย อองก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่โอเค แล้วกฎของที่นอร์เวย์นะคะ เราจะ วันอาทิตย์อะเราจะไม่สามารถทำได้หนึ่งเดือน เราจะไม่ทำอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์อย่างเงี้ย เราต้องสับเปลี่ยนกับคนอื่นด้วย เราต้องหาคนอื่นมาทำวันอาทิตย์ ผลัดกันทำวันอาทิตย์อะไรเงี้ย เพราะวันอาทิตย์นะคะที่นอร์เวย์มันจะเป็นวันแดง ซึ่งวันแดงอะเราจะได้ค่าแรงเพิ่ม แล้วอองก็ทำวันแดงทุกๆอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์ เมื่อก่อนอองก็ไม่ได้คิดอะไรอองก็โอเคทำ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 ไป เพราะว่าอองไม่ได้มีลูกไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็สามารถทำงานได้เต็มที่ แต่พอหลังๆอ่ะเราก็คือมันเป็นวันหยุดของเรา เราก็อยากจะหยุดอยากจะพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ย แต่มันก็แบบหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าอะไรเงี้ยอองก็เริ่มไม่โอเค แล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่าวันอาทิตย์อ่ะมันต้องจ่ายเพิ่มนะคะ วันแดงก็คือมัน มันจะได้ค่าแรงเพิ่มกว่าวันปกติอะไรเงี้ย ซึ่งอองไม่ได้ตรงนั้น แล้วอย่างวันหยุดวันหยุดพิเศษวันนู่นวันนี้อะไรเงี้ยอองก็ไม่ได้ ค่าแรงเพิ่มตรงนั้นนะคะ ซึ่งเราก็เคยคุยกันแล้ว เขาก็สัญญาว่าเขาจะให้อะไรเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้ให้นะคะ อองก็เลยรู้สึกแบบว่ามันเหมือนกับแบบเราโดน อะไรเยอะๆอะไรเงี้ย ซึ่งเราเริ่มเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ การโทรมาแบบปุบปับให้ไปทำงานอะไรเงี้ย มันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ อองก็เริ่มไม่โอเค มันเครียดสะสมทุกคนจากที่อองทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาทิตย์หนึ่งอองต้องได้หยุดสองวัน แต่กลับกลายเป็นว่าบางทีอ่ะอาทิตย์หนึ่งอองได้หยุดแค่หนึ่งวัน หรือว่าถ้างานเร่งๆอย่างเงี้ย บางอาทิตย์อองอาจจะไม่ได้หยุดเลยอะไรเงี้ย อองก็เครียดนะคะ คือทำงานเหนื่อยมากๆ อองเป็นหัวหน้าอองต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ตั้งแต่ซื้อของเข้าร้าน วางแผน การทำอาหารคุยกับลูกค้าทำอาหาร เสิร์ฟให้ตรงเวลา มีปัญหาอะไรก็เอาเรา คือแบบมันหนักหนักมากๆทุกคนจนช่วงนั้นอ่ะคืออองเครียดมากๆนะคะ คือมันหนักจริงๆ คือความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างอยู่ที่เรานะคะ อองก็แบบเครียดสะสม อองทำได้ประมาณสองปีนิดๆ อองก็เลยยื่นใบลาออกนะคะ จากที่เดิมที่อองทำ พออองยื่นใบลาออกแล้ว อองก็กลับไปเที่ยวไทยนะคะ ไปพักผ่อนที่ไทยสองเดือน พอกลับมา ก็มีงานของคอมมูนนะคะ เป็นงานทำงานครัวเหมือนกัน ทำงานครัวให้บ้านพักคนชรานะคะ อองก็เลย เสิร์ฟไป อองก็เลยสมัครไปนะคะ พอสมัครไปเสร็จปุ๊บ เขาก็เรียกไปสัมภาษณ์นะคะ วันที่ไปสัมภาษณ์อะ คนสัมภาษณ์เยอะมากๆ แต่ว่าอองเป็นผู้ชนะนะคะ <laughs> อองได้รับงานนี้ แล้วก็ได้ทำงานนี้นะคะ ก็ อองก็ทำงาน ทำงานมาเรื่อยๆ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 อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าอองชอบที่นี่ไหม อองชอบมาก เพราะว่า มันใกล้บ้าน มันขับรถไปแป๊บเดียวคือมันถึงเลยทุกคน แล้วก็ มันสะดวกสบายอ่ะ เออ แล้วก็เลิกงานเร็ว แต่เข้างานเช้า แล้วก็เลิกงานเร็ว แต่ที่เก่าของอองคือ อองต้องทำงานอ่ะ มันทำงานไม่เป็นเวลา บางทีอ่ะ อองเข้า แปดโมงที่เก่านะคะ แปดโมงเช้า ถ้ามีงานปาร์ตี้หรือว่างานแต่งงานอะไรเงี้ยอองก็ต้องเลิกงานตีสองตีสามอะไรเงี้ยแล้วที่ทำงานเก่าของอองคือมันไกลมากอองต้องขับรถกลับบ้านอะ ประมาณ สามสิบสี่สิบ นาที แล้วช่วง winter ช่วงหิมะลงอะทุกคนก็คือแบบขับรถลำบากมาก คือมันไกลอะถนนมันลื่น ถ้าใครที่อยู่นอร์เวย์จะเข้าใจแล้วมันมืดมาก เราก็แบบอันตรายมากๆ จากคนที่อยู่เมืองไทยอะไปไหนมาไหนขับรถอะไรอย่างเงี้ยรถก็จะเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยไฟถนนใหญ่มันไม่เหมือนถนนที่นอร์เวย์ถนนที่นอร์เวย์อะมันจะแคบนะคะ มันจะไม่ค่อยใหญ่เหมือนบ้านเรา ซึ่งอองก็รู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคอะไรเงี้ย อืมอองก็เลยแบบ อืม ลาออกไป แต่พอได้มาทำงานที่ใหม่ก็ ใกล้บ้านดี แล้วก็ ขับรถไปประมาณสามนาทีทุกคน ไปสามนาทีไปกลับก็คือหกนาที แล้วมันใกล้มาก ทำงานที่ทำงานใหม่ของอองก็ถือว่าโอเคนะทุกคนเป็นงานของ kommune แต่ว่าเขาเขียนว่าเป็นผู้ช่วยในครัวนะคะ แต่พออองไปทำจริงๆแล้วอะคือมันหนักมากทุกคน เราผู้ช่วยอะมันจะหนักกว่าการที่เราเป็นเชฟ คนทำอาหาร ผู้ช่วยคือต้องทำ ต้องทำทุกอย่าง ล้างจงล้างจานแบบทำทุกอย่างคือเหนื่อยมากทุกคนคือเหนื่อยจริงๆ แล้วก็แบบหัวหมุนเลยบางวันแบบเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องรีบไปถามคนอื่นว่าเออมีอะไรให้ช่วยไหมเราต้องไปทำงานอย่างอื่นอะไรเงี้ยแล้วแล้วซึ่งเวลาของมาเยอะๆอะไรเงี้ยเราต้องยกของอะไรเงี้ย มันหนักมากอองอ่ะไม่เคยไม่เคยต้องยกของหนักๆไม่เคยต้องทำงานอะไรหนักๆอะไรเงี้ยพอต้องไปยกของแบกของอะไรเงี้ยอองก็รู้สึกแบบเออเริ่มเมื่อยเริ่มปวดหลังเริ่มไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยอองก็เลยแบบอืมไม่ไหวแล้วแล้วที่ทำงานเก่าอองอ่ะถึงอองจะไม่ได้ โอ ที ไม่ได้วันแดงนะคะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับที่ใหม่แล้วอะที่ทำงานเก่าคือได้เงินเดือนเยอะกว่าที่ทำงานใหม่ แต่ว่าที่ทำงานเก่าหนัก แต่ที่ทำงานใหม่ก็หนักคือทำงานอะทุกคนบอกเลยว่าทำงานมันไม่มันไม่ได้สบายทำงานไม่ว่าจะทำงานอะไรคือมันหนักหมด แต่แต่ว่าถ้าเราตั้งใจทำงานแล้วแต่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วมันไม่คุ้มกับที่เราเสียแรงทำไปอะไรเงี้ยก็ยื่นใบลาออกไปจากที่ทำงานใหม่ ตอนนี้อองก็ทำงานได้ประมาณ แปดเดือนกว่าแล้วนะคะ เดือนหน้านะคะก็อองก็จะหมดสัญญาแล้วเพราะอองยื่นใบลาออกไป อย่างต้นคลิปนะคะที่อองพูดไปก็คือยื่นใบลาออกไปมันต้องใช้เวลาในการลาออกสามเดือนนะคะเราถึงจะลาออกได้ ก็เดือนหน้านะคะอองก็ หมดสัญญาพอหมดสัญญาเสร็จปุ๊บอองก็จะกลับไปเมืองไทยนะคะกลับไปพักผ่อนที่เมืองไทย คือ พออองเสิร์ฟวีซ่าถาวรได้วีซ่าถาวรแล้วอองก็เลยตัดสินใจที่เก่าอ่ะอองทำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกทุกคนมันร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือมันทำงานหนักมันทำงานเยอะ <laughs> แล้วคือแบบอองก็เลยตัดสินใจมาสมัครงานที่ใหม่โอ้ยที่ใหม่เขาหาคือเขาต้องการแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอดีเลยแล้วอองก็แบบไม่อยากทำงานเยอะทุกคนก็เลยมาสมัครที่นี่เพราะว่ารู้สึกว่าแบบอยากลดอยากลดแบบ ไม่อยากทำงานเยอะอะอยากมีเวลาให้สามีมั่งอยากมีเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คืออองกับสามีเป็นคนชอบเที่ยวชอบกินชอบทำอะไรแบบท่องเที่ยวอะทุกคน แล้วที่เก่าอะคือทำงานเยอะเยอะมาก กว่าจะได้หยุดอะต้องเช็คดูก่อนว่าเออไม่มีลูกค้าจองเข้ามานะ ไม่มีนู่นไม่มีนี่นะอะไรเงี้ยถึงจะได้หยุดได้ แล้วหยุดก็คือหยุดได้ สามวันสี่วัน เยอะสุดก็คือสองอาทิตย์ แต่ที่ใหม่ก็คือแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบ อาทิตย์หนึ่งทำงานแค่สี่วัน แล้วก็ทำงานค่อนข้างสั้นนะคะเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ อองก็มีเวลาทำอะไรเยอะแยะมากมาย แต่พอมาทำงานที่ใหม่ก็รู้สึกแบบ มันยังไม่ตอบโจทย์อะทุกคน เรารู้สึกว่าแบบมันยังไม่ใช่อะไรเงี้ย แล้วตัดสินใจไม่อยากฝืนตัวเอง ไม่อยากทำไม่อยากทำอะไรที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกับคุณสามีว่าเออแบบ ตรงนี้มันยังไม่ใช่อะไรเงี้ย ก็จะกลับไปเที่ยวไทยนะคะ ไปพักผ่อน ไปอยู่กับครอบครัวนะคะ พอหลังจากที่กลับไปเที่ยวไทยเสร็จนะคะ แล้วกลับมานอร์เวย์ แล้วเราค่อยมาดูกันว่าอองจะ หาอะไรทำต่อไป หรือว่าอองจะไปเรียนต่อดีนะ หรือว่าอองจะไปทำอะไรนะคะ อองก็คุยคุยกับคุณสามีว่า อืมอยากไปเรียนนะคะ อยากไปเรียนเพิ่ม อยากไปเรียนแบบ take course สักสักอย่างสองอย่างอะไรเงี้ย เพื่อ เพื่อที่จะได้ up เงินเดือนของเรานะคะ ให้สูงขึ้นนะคะ ก็นั่นแหละก็คุยกับคุณสามี คุณสามีก็เห็นด้วยว่าเออ เธอควรพักอะไรเงี้ย แล้วก็กลับไปพักผ่อนที่ไทย แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ย จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่อองอีกทีหนึ่ง แต่อองอ่ะอยากทำงาน เพราะว่ามาอยู่ที่นอร์เวย์อ่ะทุกคนมันน่าเบื่อมากๆ หนึ่งอองไม่มีลูก แล้วซึ่งอองอ่ะ เคยอยู่ที่นอร์เวย์นะคะ สองปีแรกนะคะ ไม่ทำอะไรเลยนอนอยู่บ้านเฉยๆ ซึ่งมันน่าเบื่อมากทุกคน แล้ว แล้วนอร์เวย์อ่ะช่วงหน้าหนาวมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก อองอ่ะจะเป็นโรคซึมเศร้าก็เพราะตอนมาอยู่ที่นอร์เวย์ เพราะมันมันเหงามาก มันเบื่อมาก เราไม่มีครอบครัวนะคะ ที่นอร์เวย์ เรามีแค่ครอบครัวคุณสามี ก็มีป๊าป๊า มีพี่สาวสามี มีป้าป้า มีญาติญาติเขาอะเนาะ แล้วก็มีหลานสาวของคุณสามีอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ ก็จะไป อะไรกับเขาเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็ไม่โอเคเนาะ อย่างเราว่างอย่างเงี้ย อองก็ไปเยี่ยมเขาตลอด แต่แต่ว่ามัน มันก็ไม่เหมือนอยู่ที่เมืองไทย ไม่เหมือนอยู่กับครอบครัวเราอะไรเงี้ย ซึ่งวัฒนธรรมที่เนี่ย อย่างเวลาเราจะไปเยี่ยมใคร จะไปหาใครอะไรเงี้ย เราต้องส่งข้อความไปถามเขาก่อนว่า เธอว่างไหม เธออยู่บ้านหรือเปล่า ฉันสามารถไปหาเธอได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ที่เมืองไทยคือเราอยากไปเยี่ยมใครอยากไปอะไร เราก็สามารถขับรถไปได้เลย อย่างญาติๆเราอะไรเงี้ย เราก็ไปได้เลย เพื่อนเราก็ยิ่งไปเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย คือมันเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ที่เนี่ย ถ้าเราจะไปเยี่ยมใคร เราต้องส่งข้อความไปหาเขาก่อนว่าเขาว่างหรือเปล่า พร้อมที่จะเจอเราหรือเปล่า นั่นแหละ อองก็เลยแบบตัดสินใจว่าอองต้องทำงาน ถ้าอองไม่ทำงานอ่ะ อองคงเป็นบ้า อยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยทำไม่ได้ อองก็เคยเคยคิดนะคะทุกคนเคยคิดว่าอยากจะเปิดร้านอาหารไทย คุณสามีก็เลยบอกว่าเธอคิดดีแล้วเหรอถ้าเปิดร้านอาหารไทยเนี่ย เธอจะไปเที่ยวบ่อยๆอย่างที่เราทำไม่ได้นะคือเธอก็ต้องดูแลร้าน แล้วถ้าเธอไม่ดูแลร้านเธอหาคนอื่นมาดูแลร้านเธอสามารถเชื่อใจเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอองก็เลยอืมด้วยความที่อองอ่ะเป็นคนติดเที่ยวมากชอบไปเที่ยวชอบเดินทางก็เลยคิดว่าเออมันมันไม่เหมาะกับเราจริงๆถ้าเราหางานอะไรทำที่เราแบบโอเคไม่ต้องทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยทำงานแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคือแบบมีเวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณสามีไปเที่ยวด้วยกันทำ นู่นทำนี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเราจะได้ไม่เครียดคือ ทำงานเยอะมันก็เครียดทำงานน้อยแล้วก็เที่ยวด้วยอองรู้สึกว่าอองเหมาะกับแบบนี้มากกว่านะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะก็อย่าดราม่านะ <laughs> คืออองสไตล์ชีวิตการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของอองเป็นแบบนี้นะทุกคนเมืองที่อองอยู่อะทุกคนมันเป็นเมืองเล็ก ซึ่ง มันหางานที่เราอยากทำค่อนข้างยาก <laughs> งานแรกของอองคืออองทำงานที่ครัวงานที่สองก็ทำงานที่ครัวอะไรเงี้ยแล้วงานที่สามอะอองไม่รู้ว่าอองจะทำอะไรดีจะ หาอะไรจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้อองแล้วก็คนแล้วก็มาดูกันว่างานต่อไปของอองจะเป็นงานอะไรนะคะคนที่มาอยู่ต่างประเทศอะอองบอกเลยว่าต้องมีความอดทนมากๆคือพออองมาอยู่ต่างประเทศอะอองอาจจะมาอยู่ได้ไม่นานนะคะเพิ่งจะมาอยู่ได้แค่ห้าปี คนที่เขาอยู่ได้นานๆอะคือเขาเก่งมากๆเลยทุกคนแล้วก็ คือเขาต้องมีความอดทนมากๆอะสำหรับอองอะอองรู้สึกแบบ ห้าปีนี่เป็นอะไรที่ทรมานมาก <laughs> พอคิดถึงบ้านที่เมืองไทยแล้วก็คิดถึงคิดถึงแม่คิดถึงหลานๆนะคะแล้วก็ คือคิดถึงครอบครัวที่เมืองไทยอ่ะมันอยู่นอร์เวย์อ่ะมันมันมันมีความสุขนะทุกคนประเทศนอร์เวย์คือสวยมากสวยมากแล้วก็สงบเที่ยวสนุกแต่มันก็มีอะไรที่แตกต่างจากเมืองไทยเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นภาษาอากาศวัฒนธรรมคือเราต้องปรับตัวเยอะมากๆซึ่งอองก็พยายามปรับตัวให้ ให้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะยาก อากาศบางวันก็ร้อนๆพอสักพักหนึ่งก็ฝนตกฝนตกหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่งวันมี four season อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ทำให้เราแบบ แบบ เหนื่อยใจ <laughs> โอเคทุกคนอองจะไม่พูดเยอะนะคะอองก็จะพูดให้ฟังคร่าวๆนะคะว่าประสบการณ์ทำงานของอองเป็นยังไงนะคะที่นี่อาจจะน้อยนิดกว่าคนอื่นนะคะเปรียบเทียบกับคนอื่นคนที่มาอยู่นานๆอาจจะอาจจะแบบเจออะไรมาเยอะมากกว่าอองแต่อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวของอองนะคะซึ่งอองอาจจะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะมากมายนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็ ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับ Subscriber ใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องของอองนะคะ ถ้าใครอยากให้อองทำคลิปอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวอองจะพยายามทำให้ทุกคน แล้วก็ใครอยากพาไปเที่ยวไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ อองตอบทุกๆคอมเมนต์เลยทุกคน ไม่มีคอมเมนต์ไหนที่อองไม่ตอบนะ อองก็ตอบทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามออง เดี๋ยวอองจะพยายามทำคลิปดีๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้อองก็มาพูดเรื่องการทำงานของอองให้ฟังคร่าวๆ ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปอาทิตย์หน้านะคะ เราจะไปเที่ยวกันนะ เดี๋ยวมาคอยดูว่าอาทิตย์หน้าอองจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย